คลิปนี้จะพาวาดมังคุดเทคนิคสีโปสเตอร์กันค่ะ ขั้นแรกให้เราร่างภาพเป็นวงกลม โดยใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ วงกลมแรกที่เราร่างจะเป็นมังคุดเต็มลูกที่อยู่ด้านหลังค่ะ เมื่อเราได้วงกลมแล้วให้เราร่างภาพวงรีขึ้นมา แล้วก็ลากเส้นโค้งลงไปนะคะ ให้เป็นลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ การร่างภาพควรใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการลบต่อการแก้ไขค่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำหนักเข้มเกินไป เวลาลบมันจะเป็นรอยดินสอค่ะ เพราะฉะนั้นร่างภาพเบาๆเวลาลบมันจะได้ไม่เห็นร่องรอยนะคะ เมื่อเราได้โครงร่างหลักๆของภาพแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดตามต้นฉบับเลยนะคะ ใส่เส้น ใส่ส่วนที่เป็นเนื้อมังคุดนะคะ เก็บรายละเอียดของภาพค่ะ เวลาร่างภาพพยายามสังเกตตำแหน่งของภาพดีๆนะคะ มังคุดเต็มลูกเขาจะอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นฐานของมังคุดด้านหลังจะสูงกว่ามังคุดที่เขาอยู่ด้านหน้านะคะเมื่อเราใส่รายละเอียดของภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมสีกันค่ะ สีที่ใช้ในวันนี้จะมีอยู่ 5 สีนะคะ ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง ขาว และดำค่ะ เริ่มจากการนำสีแดงและสีน้ำเงินมาผสมกันให้เกิดเป็นสีม่วงนะคะ ผสมกันให้ได้ 3 เฉดสีนะคะ นั่นก็คือสีเข้มกลางและอ่อนค่ะ สีเข้มนะที่นี้ก็จะเป็นสีโทนม่วงน้ำเงินค่ะ คือการใช้สีแดงและสีน้ำเงินผสมกัน โดยใช้ปริมาณสีน้ำเงินที่มากกว่านะคะ มันก็จะออกเป็นสีม่วงน้ำเงิน สีกลางนะคะ เราก็จะผสมให้ได้สีม่วงออกแดงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนสีอ่อนเราจะใช้สีกลางนะคะแตะสีขาวเข้ามาผสมกับสีกลางเล็กน้อยนะคะ มันก็จะได้สีที่มันดูซอฟต์ดูอ่อนลง เราจะเริ่มลงสีมังคุดที่อยู่ด้านหลังก่อนนะคะ วิธีการลงสีเราจะลงสีเพื่อให้เห็นน้ำหนักในภาพแบบคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคัดแสงแล้วก็คัดเงาเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากการลงสีบริเวณส่วนที่โดนแสงก่อนนะคะโดยใช้สีม่วงอ่อนระบายลงไปก่อนบริเวณส่วนที่โดนแสง สำหรับวิธีการระบายเนี่ยเราไม่ต้องไปเกลี่ยอะไรมากนะคะ ใช้วิธีการลงสีแบบแตะๆแถบๆเอา เพราะเปลือกมังคุดเขาไม่ได้เนียนเรียบขนาดนั้น เมื่อเราลงสีอ่อนลงไปแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็ต่อด้วยสีกลางค่ะ ระบายต่อออกมาเลย หากเราต้องการจะเชื่อมสีอ่อนกับสีกลางเข้าด้วยกัน ก็ให้ใช้พู่กันล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ซับ ผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ให้หมาดๆ จากนั้นก็ นำไปแตะเกลี่ยเพื่อเชื่อมสีได้เลยค่ะ ในขณะที่เราลงสีนะคะ ให้เราเช็คสีของตัวเองด้วยว่าสีของเรามันหนืดเกินไปหรือเปล่า ถ้าสีเรามันหนืดมันเกลี่ยไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราใช้พู่กันจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ เอาไปผสมกับสี คนผสมกับสี แล้วก็เอามาระบายอีกรอบหนึ่ง ช่วงที่เราลงสีให้พยายามสังเกตภาพตัวอย่างไปด้วยนะคะ อันนี้ภาพตัวอย่างเราจะรู้สึกว่ามันจะมีสีม่วงแดงเข้ามาแทรกด้วย เราก็ใช้สีม่วงแดงนะคะ เข้ามาแตะแทรกบริเวณส่วนที่เขาโดนแสง การที่เราจะเขียนภาพให้มันเหมือนจริงได้ เราจะต้องฝึกสังเกตภาพต้นฉบับให้ดีนะคะ สังเกตแสงเงาในภาพ พยายาม ทำออกมาให้มัน เหมือน ต้นฉบับให้ได้มากที่สุด เมื่อเราลงสีกลางเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ต่อด้วยสีเข้ม ตรงบริเวณกรอบด้านข้างของตัวลูกมังคุดนะคะ ถ้าเราต้องการให้สีมัน ขอบสีมันเข้มมันคมชัดเนี่ย เราต้องสังเกตสีตัวเองด้วย ถ้าสีนักเรียนหนืด ถ้าสีมันหนืดอยู่แล้วเราเอาไปเกลี่ยอย่างเงี้ย ตรงขอบมันจะไม่คม ฉะนั้นให้ผสมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ แต่ใดๆคือการผสมน้ำเราจะต้องสังเกตสีตัวเองด้วยนะคะ ถ้าผสมน้ำเยอะเกินไป มันจะทำให้สีเราบางค่ะ เวลาระบายลงไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นเนื้อกระดาษชัดมากเลย บริเวณขอบด้านซ้ายของลูกมังคุดนะคะ เขาจะมีแสงสะท้อนอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สีอ่อนนะคะ เข้ามาแตะเพื่อสร้างแสงสะท้อนของมังคุด แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะ อาจจะมีการแตะสีดำเข้ามาผสมกับสีม่วงเข้มนะคะ ในการคัดเงาในภาพ เราก็สังเกตภาพตัวอย่างไปด้วยนะคะ บริเวณส่วนไหนที่เขาเข้มๆอย่างเงี้ย เราก็ใช้สีน้ำเงินผสมสีดำนะคะ แตะแทรกเข้ามาเพื่อคัดเงาให้มันชัดขึ้น ตรงส่วนที่เขาโดนแสงเราก็ใช้สีอ่อนนะคะ แตะสีขาวเข้ามาผสมกับสีม่วง แล้วก็แตะๆเพื่อคัดแสง บริเวณมังคุดลูกด้านหน้านะคะ ก็ลงสีเหมือนกันเลยค่ะ พยายามสังเกตภาพต้นฉบับไปด้วยนะคะ มังคุดครึ่งลูกที่อยู่ระยะหน้า ขอบด้านข้างนะคะ เขาจะโดนแสงสะท้อน เพราะฉะนั้นเราก็จะระบายด้วยสีอ่อน ส่วนบริเวณตรงกลางด้านหน้านะคะ เขาจะไม่โดนแสง เพราะฉะนั้นก็ลงเป็นสีเข้มไปเลย การแทรกสีแนะนำให้ใช้น้ำผสมเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำหนักมือใช้น้ำหนักมือเบาๆบางๆนะคะ ในการแตะ ถ้าเราใช้สีที่หนาเกินไป เนื้อสีเยอะเกินไป เรานำไปแตะสีมันจะไม่เบลนเกินกันค่ะ มันจะไปทับสีชั้นแรกที่เราลงไปเลย เพราะฉะนั้นในการแทรกสีในการคัดแสงคัดเงาให้ผสมน้ำเข้าไปในสีเยอะหน่อยนะคะ ต่อไปจะเป็นการลงสีเปลือกมังคุดด้านในนะคะ เราจะใช้สีม่วงแดงผสมกับสีขาว ถ้าเราสังเกตภาพต้นฉบับดีๆนะคะ เราจะเห็นว่ามันออกสีส้มๆแดงๆนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแตะสีเหลืองเข้าไปผสมด้วยนะคะ นิดนึงให้มันออกส้ม จากนั้นก็ระบายสีตามภาพตัวอย่างได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการคัดเงาเพิ่มเติมนะคะ ตรงส่วนมังคุดลูกด้านหลังนะคะ ที่มังคุดด้านหน้าเขาบังไว้ เพราะฉะนั้นก็แสงเข้าไม่ถึงแล้วก็คัดเงาเพิ่ม ส่วนแสงนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดของแสงเพิ่มค่ะ เพื่อให้ภาพมันดูสมจริงมากขึ้น ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการระบายเนื้อมังคุดนะคะ ส่วนที่เรากินนะคะ เนื้อที่มันจะเป็นสีขาว แต่เวลาที่เรามองนะคะ เราจะไม่เห็นว่ามันมีแค่สีขาวอย่างเดียวนะคะ ส่วนที่เขาไม่โดนแสงเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นสีคล้ำๆหม่นๆนะคะ ซึ่งส่วนนี้เราจะระบายด้วยสี ม่วงผสมขาวแตะดำเข้ามานิดหน่อยนะคะ เราจะใช้สีขาวค่อนข้างเยอะกว่า ม่วงเนี่ยแค่นิดเดียว ส่วนดำนิดเดียวแบบนิดมากๆเลยค่ะ แตะนิดเดียวเอง เพราะว่าถ้าเราใส่สีโทนเข้มพวกนี้เข้าไปเยอะ เนื้อมังคุดที่ออกมามันจะเหมือนกับเนื้อมังคุดเน่าอะค่ะ เพราะฉะนั้นเบามือหน่อยนะคะนักเรียน ส่วนด้านล่างที่เขาไม่โดนแสงอะค่ะ เราก็จะแตะแตะแทรกๆไปให้มันดูแบบหม่นๆ ดู หมองๆ เพราะเขาไม่โดนแสง ส่วนด้านบนนะคะ ที่เขาโดนแสงเนี่ย เราก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ ในการเกลี่ย ในการเก็บ แล้วเราก็ใช้สี ม่วงแดงนะคะ ผสมขาวด้วยในการขีดเป็นเส้นแบ่งของกลีบของเนื้อมังคุดนะคะ ให้เขาแบ่งออกจากกันให้มันชัดเจน เพราะว่าถ้าเราไม่ขีดเนี่ย มันจะกลายเป็นสีขาวแบบปืดไปเลย เพราะฉะนั้นก็ขีดแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วย พยายามใช้เส้นบางๆนะคะ ผสมน้ำ เวลาที่เราต้องการที่จะขีดเส้นให้มันบางๆเบาๆเนี่ย ให้นักเรียนใช้น้ำผสมสีเยอะๆหน่อยนะคะ ในการขีด ทำยกมือขึ้นบางๆเบาๆนะคะ แล้วก็ลากเส้นเบาๆ ย้ำว่าเบาๆนะคะ สีก็ต้องเหมือนกันเบาๆ อย่าใช้สีหนัก ในส่วนของขั้วมังคุดที่เป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะผสมสีเขียว ให้ได้สีเขียว3เฉดนะคะ ซึ่งโทนสีเขียวเนี่ยเราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในวงจรสีก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นให้ผสมเองไม่ให้ใช้สีเขียวจากขวดนะคะ ในส่วนของสีเขียวที่มันออกโทนอ่อนนะคะ เราก็แตะสีขาวเข้ามาผสมด้วยนิดนึง มันจะทำให้สีมันดูซอฟต์ดูอ่อนลงนะคะ ในการระบายก็มีการแตะสีม่วงแดงนะคะ เข้ามาแทรกด้วยนิดหน่อย เพราะว่าเราสังเกตจากภาพตัวอย่างนะคะ มันจะมีสีม่วงแดงนะคะ แทรกเข้ามาด้วยในส่วนของขั้วมังคุด เพราะฉะนั้นเราก็แตะสีเข้ามาแทรก ส่วนขั้ว ที่มันเป็นโทนสีเข้มนะคะ เราก็ใช้เป็นสี เขียวเข้ม อาจจะมีการแตะสีม่วงเข้มเข้ามาผสมกับสีเขียวบ้างนะคะ เป็นการ ผสมสีเพื่อให้ภาพมันดูมีมิติมากขึ้น ทำให้สีมันดูไม่แข็ง ตอนนี้ค่อยๆเก็บนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป เมื่อเราลงสีในส่วนของขั้วมังคุดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการ คัดเงา ถ้าสังเกตจากภาพ ตัวอย่างนะคะ แต่เราจะรู้สึกว่าเงามันค่อนข้างที่จะเข้ม เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะมีการใช้สีดำแตะเข้าไปผสมกับสีม่วงนะคะ ผสมน้ำด้วยเยอะหน่อยนะคะ ในการคัดเงาเพิ่มเข้ามา แตะเบาๆนะคะ นักเรียนใช้น้ำหนักมือบางๆเบาๆค่อยๆแตะค่อยๆขีดไป จากการลงสีที่ผ่านมานักเรียนจะสังเกตได้ว่าครูมีการคัดแสงคัดเงาเพิ่มเติมอยู่เนี่ย3รอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่สามารถ การันตีได้นะคะว่าเราจะ ทำกี่รอบงานมันถึงจะเสร็จ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พอใจในชิ้นงานเราก็ทับ ไปเรื่อยๆ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วกับงานชิ้นนี้ เราก็อาจจะลงแค่รอบ2รอบก็พอ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาต่อที่เงาตกกระทบนะคะ โดยสีที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้สีขาวผสมสีดำให้มันเป็นสีเทานะคะ อาจจะมีการแทรกสีม่วงเล็กๆน้อยๆนะคะเข้ามา แล้วก็ไล่สีออกมาจากใต้ผลของมังคุดเลยนะคะ เงาส่วนที่เข้มที่สุดก็คือเงาส่วนใต้ลูกมังคุด ยังค่ะ ยังไม่พอ ครูยังรู้สึกไม่พอใจกับงาน ครูก็เลยมีการใช้สีม่วงเข้มนะคะ ในการขีดเพื่อแบ่งกลีบของเนื้อมังคุดนะคะ ทำจนกว่าจะพอใจอะค่ะ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดการเซ็นชื่อลงวันที่ให้เรียบร้อย เสร็จส่งค่ะ